Action นะครับ สวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับ ในเพจขอโจทย์จารย์นะ วันนี้พี่บอลอีกแล้วนะครับ เป็นไง สถานที่ใหม่ <laughs> วันนี้พี่มาทำงานนอกสถานที่นิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็จะเห็นบรรยากาศประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะพยายามเอาต้นไม้มาผูกไว้นะครับ <laughs> เป็นลิงเลยนะครับ ดังนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้จะเริ่มเฉลยแต่ข้อ 327 นะครับ 327 แล้วก็อาจจะทำเป็นตัวของซีรีส์ก็คือ 327 328 นะครับจะพยายามไม่ให้คลิปเนี่ยมันเกิน 10 นาทีแล้วกันนะ เดี๋ยวก็ดูตามความเหมาะสมแล้วกัน ซึ่ง 327 เนี่ยอาจจะเป็นคลิปแยกนะครับ อาจจะเป็น 1 อันที่พี่มีมุมมองว่าเออน่าสนใจ แล้วก็อยากให้น้องๆเนี่ยลองฝึกทำกันดูนะครับ ข้อนี้ จริงๆ พี่ไปเถียงกับหลายคนมากนะ อันนี้ขอระบายแป๊บนึงนะครับ พี่ไปเถียงกับหลายคนในโพสต์มากนะครับ แต่พี่โดนหักเขามา <laughs> โอ้โหเฉลยอย่างหนึ่งนะครับเนาะสักพักหนึ่งเออพี่ครับมันมีคำนี้นี่นาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่เอามาอธิบายกันนะครับ ว่าหลักการแนวคิดในข้อนี้ทำยังไงบ้างนะครับ ซึ่งไอเดียในการทำข้อนี้มันมีอยู่ทั้งหมด 2 แบบที่พี่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่าสิ่งที่จะได้เอามาใช้ในข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกกันเลยอ่ะข้อนี้นะ นั่นก็คือ solution ก่อนอันดับแรกตามธรรมเนียมของเรา เราต้องเขียนวิธีทำหรือ solution นะครับ หลายคนสงสัยว่า SOL ของพี่คืออะไรนะครับ ไม่ใช่ SOS นะน้องนะดังนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่เราได้ออกมาคืออะไรครับ สิ่งที่เราได้ออกมาก็คือตัวเนี้ยหลักการหรือ concept keyword ของเราคือ เราจะใช้ อะไรบ้าง hint นะครับ สิ่งที่จะใช้ในเรื่องนี้มีหลักๆแล้วนะครับ คือคำว่าระหว่าง กับคำว่า ตั้งแต่ ซึ่งไอ้คำว่าระหว่างเนี่ยกับคำว่าตั้งแต่เนี่ยมันมีผลยังไงนะครับอันนี้พี่อธิบายให้เห็นภาพชัดๆนิดนึงแล้วกันนะครับคำว่าระหว่างเนี่ย concept คืออะไร concept ก็คือเวลาน้องเจอคำว่าระหว่าง มันคือเอาระหว่างหรือเอาเฉพาะตัวที่เป็นไงครับ อยู่ในนั้น แต่ไม่เอาหัวไม่เอาท้ายนะครับ หมายความว่าสมมติน้องเจอคำว่าระหว่าง1ถึง10สมมุติว่าน้องเจอคำว่าระหว่าง1ถึง10กับน้องเจอคำว่าตั้งแต่1ถึง10ความหมายไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าสมมุติเป็นคำว่าระหว่าง1ถึง10เราจะเอาเลขที่อยู่ระหว่างนั้นก็คือสมมุติเขาให้เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมก็จะเป็น 2 3 4 ไปเรื่อยๆจนถึงเลข 9 นี่คือคำว่าระหว่างใช่ไหมครับ ถัดไปคือคำว่าตั้งแต่บ้างตั้งแต่คือเอาตัวแรกเอาตัวท้ายก็เป็น 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึงเลข 10 ดังนั้น concept ในคำว่าระหว่างคืออะไร concept ในคำว่าระหว่างก็คือเราจะไม่เอาตัวหน้ากับไม่เอาตัวหลังนั่นเองนะครับคำว่าระหว่างนะ concept คือ ไม่เอา ตัวหน้า กับไม่เอา ตัวหลัง นี่ concept ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บคราวนี้เราเจอคำว่าตั้งแต่บ้าง ตั้งแต่เนี่ยเราจะเอาตัวหน้า แล้วก็เอาตัวหลัง แล้วก็เอาตัวหลัง นี่ concept หลักๆเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องเจอ2คำนี้ก็อย่างที่พี่พูดไว้นะครับว่ามันจะต้องแยกประเภทให้เจอว่าเอ้ยตัวของโจทย์เนี่ยลักษณะของโจทย์เขาถามอะไรบ้างใช่ไหมซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บสิ่งน้องได้ออกมาก็คือน้องเจอคำนี้เรียบร้อยแล้วตัวถัดไปคือสูตรนะครับใครที่เรื่องนี้น้องใช้ตัวของลำดับอนุกรมนะครับเอาพื้นฐานก่อนพื้นฐานในเรื่องนี้ต้องมีอะไรบ้างหนึ่งเลยคือการหาคอรนอควรเรียนน้อยนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือสูตรลำดับ สูตรลำดับคือเราต้องการหาจำนวนมีค่าเท่ากับหลังลบหน้าหารห่างบวก1ห่างบวก1ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บนี่คือ concept ที่เราจะได้ใช้นะครับในเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวพี่นำเสนอวิธีการทำหลายๆแบบละกันนะหลายๆรูปแบบละกันเอาวิธีแรกก่อนเลยนะครับวิธีแรกก็คือเราจะใช้ตัวของลำดับมาช่วยนะครับลำดับคืออะไรลำดับก็คือถ้าสมมุติระยะห่างสิ่งที่เราใช้คือลำดับเลขคณิตใช่ไหมครับลำดับเลขคณิตคือถ้าทุกจำนวนมันห่างเท่าเท่ากันนะครับแต่ละตัวขวากับซ้ายมันห่างเท่าๆกันนั่นก็คือจะเป็นลำดับเลขคณิตซึ่ง concept ของมันก็คือเวลาน้องเจอเนี่ยมันคือใช้คำว่าระหว่างอยู่ๆก็เป็นเจ้าเหนือนะครับใจคำว่านะครับเนาะปะโถนะดังนั้นตัวนี้คือเจอคำว่าระหว่าง25จนถึง 1,500 พอ 25 ถึง 1,500 ปุ๊บเขาบอกว่ามันจะต้องหารด้วย 2 และ 3 ลงตัว ตัวนี้พี่อธิบายนิดหนึ่งนะครับเวลาน้องเจอคำว่าและเนี่ยมันมี2คำอีกเหมือนกันนะครับแต่คำว่าหรือเนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายทีหลังนะครับอันนั้นจะเป็นเรื่องพ่วงของเซตนะซึ่งพอน้องเจอแบบนี้ปุ๊บแน่นอนเราเจอคำว่าและและคือตัวที่ซ้ำกันตัวที่ซ้ำกันหมายความว่าไงตัวที่ซ้ำกันหมายความว่าสมมติว่าตัวที่หาร2ลงตัวคือ2 4 6 8 3ลงตัวคือ3 6 9 12ใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยเวลาเราเจอคำว่าและใช่ไหมและคือตัวที่ซ้ำกันตัวที่ซ้ำกันคือเลขอะไรครับเลข6เลขอะไรครับเลข12เนี่ยอันนี้คือ concept ของคำว่าและใช่ไหมถ้าคำว่าหรือก็อาจจะเป็น2หรือ3ก็ได้นะครับโดยใช้ตัวไหนก็ได้เห็นไหมซึ่งอันนั้นก็จะเป็นอีก episode หนึ่งนะครับก็อาจจะแยกเป็นตัวของความรู้เกร็ดความรู้ที่มันเพิ่มเติมเข้าไปเรื่องนี้พี่อยากทำตัวของ แนวการมองตัวของโจทย์แบบนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะทำเป็น1 episode ที่เป็น episode special แล้วกันนะซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บสิ่งน้องได้ออกมาคืออะไรสิ่งน้องได้ออกมาก็คือไอ้น้องเจอคำว่า2และ3แสดงว่ามันจะต้องไปหาคอรนอ ของ2และ3 ซึ่งคอรนอของ2และ3หมายความว่าไงคอรนอของ2และ3หมายความว่าในการหาคอรนอของตัวเนี้ยสิ่งน้องได้ออกมาก็คือมันจะมีค่าเท่ากับ6นั่นเองนะครับหน้าจอมจะหลุดๆนิดนึงนะเมื่อกี้พี่สังเกตเห็นอยู่เนาะ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ concept ที่น้องได้ออกมาคืออะไรครับ concept ที่น้องได้ออกมาในลักษณะของโจทย์แนวนี้นั่นก็คือมันจะต้องเป็นตัวที่หาร6ลงตัวและตัวที่อยู่ระหว่าง25จนถึง 1,500 ที่หาร6ลงตัวคือเลขอะไรบ้างครับก็ไล่ไป6 1 6 6 2 12 6อะไร6 4 24 24ถึง25ไหมไม่ถึงก็ไม่เอาใช่ไหมครับดังนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บตัวถัดไปก็คือ30 36ไปเรื่อยๆจนถึงเท่าไหร่ครับ 1,500 แต่ 1,500 เนี่ยแน่นอนมันหาร6ลงตัวแต่เราไม่เอาเพราะมันคือคำว่าอะไรครับระหว่างคือไม่เอาตัวหน้าไม่เอาตัวหลังนั่นเองนะครับซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บสิ่งน้องได้ออกมาคืออะไรตัวที่น้องได้ออกมาก็คือตัวฝั่งหลังเทคค่าเข้าไปเนี่ยมันก็คือลดลงมา6ใช่ไหมพอน้องท่องไปสูตรคูณมันก็คือห่าง6ใช่ไหมพอห่าง6ปุ๊บก็แสดงว่าตัวเนี้ย 1,500 ตัวที่มันลดลงมา6ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,900 1,400 นะครับ94นี่คิดเลขผิดนิดนึงนะครับเนาะแก้เขินไปนิดดังนั้นตัวนี้ไม่เอา ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บน้องจะเห็นเลยว่าลำดับเนี่ยมันห่างกัน6เนี่ยเห็นไหมมันห่างกัน6เพราะเราท่องแม่6ไง มันก็บวก6บวก6ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมันก็คือเป็นลำดับอนุกรมนะครับซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บแน่นอนมันเป็นลำดับเลขคณิตใช่ไหมพอเป็นลำดับเลขคณิตปุ๊บก็หมายความว่าเราก็เทคสูตรไปเลยก็คือจำนวน มีค่าเท่ากับหลังคือ1494ลบหน้าก็คือ30หารด้วยห่างก็คือ6แล้วก็บวกด้วยอะไรครับบวกด้วย1นั่นเองนะครับดังนั้นน้องเสร็จสับบวกลบเลขกันเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่น้องได้ออกมาก็คือ1 4 6 4หารด้วย6ตอนนี้พี่ตัดเลขกันนะคิดเลขเร็วนะ6ตัดตัด6 2 12 6 4 24 6 4 24แล้วก็จับไปบวกกับ1เลขที่ออกคือ2 4 5จบนะครับ นี่ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บอันนี้คือวิธีแรกใช่ไหมครับวิธีที่2เนี่ยจริงๆมันเป็นเทคนิคนะครับซึ่งไอ้เทคนิคมันก็มาจากไอ้สูตรอันดับของเรานั่นแหละนะครับซึ่งเทคนิคเวลาเรามองยังไงเทคนิคเวลาเรามองเนี่ยก็คือเราเจอคำว่าระหว่างเหมือนกันใช่ไหมครับแต่วิธีการทำของเราก็คือเราจะใช้25กับ 1,500 เลย ซึ่ง concept ในข้อนี้คือเราเจอคำว่าระหว่างใช่ไหม พอเจอคำว่าระหว่างปุ๊บ concept ของมันคืออะไรเราจับหาร6ไปได้เลยและคิดเป็นทศนิยม 6คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ25ครับมันก็จะเป็น6 4 24 6จุดเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ทศนิยมจำไว้เลยนะครับเทคนิคนี้เราจะตัดทศนิยมทิ้งหรือปัดตัวของทศนิยมนั่นเองนะครับพอตัดทศนิยมทิ้งปุ๊บตัวถัดไปก็คือ1500หารด้วย6 6ตัด6 2 12 6 5 30ดังนั้นตัวนี้ก็ได้250แล้วคราวนี้ทำไงต่อครับเราก็จะจับทั้ง2ตัวมาทำอะไรกันครับมาลบกัน พอจับทั้ง2ตัวมาลบกันปุ๊บคราวนี้ concept keyword ที่น้องจะได้ออกมาคืออะไรนะครับ concept keyword ที่น้องจะได้ออกมาก็คือพอน้องจับลบกันปุ๊บตัวนี้ก็คือ250ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย4ตัวนี้นะ พอ250ลบด้วย4ปุ๊บมันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับตัวของ2 4 6ถูกต้องไหม พอ2 4 6ปุ๊บตัวนี้จะไม่ใช่คำตอบเพราะว่าอะไรเราเจอคำว่าระหว่างนะครับซึ่งพอเจอคำว่าระหว่างปุ๊บแสดงว่าตัวสุดท้ายเราเอาไหมตัวสุดท้ายเรา เอาด้วยเพราะมันหาร6ลงตัวซึ่งพอตัวสุดท้ายมันหาร6ลงตัวเราเอาด้วยปุ๊บก็หมายความว่าไงครับหมายความว่ามันจะต้องจับไปลบ1ก็คือลบตัวท้ายนั่นเองนะครับดังนั้นเลขที่เราได้ออกมาก็คือ2 4 5เป็นคำตอบนั่นเองนะครับเนาะซึ่งถ้าสมมติเคสเนี้ยตัวของ15000มันหารไม่ลงตัวเราก็ไม่ต้องลบ1นะครับเราก็ใช้เลขนั้นไปได้เลยนะแต่พอดีว่าเคสเนี้ยมาหารลงตัวพอหารลงตัวปุ๊บก็แสดงว่าเอ้ยมันจะต้อง หยิบออกมาอีกหนึ่งตัวนะครับที่มันหารตัวของ6ไม่ลงตัวนั่นเองนะครับดังนั้นตัวนี้ concept ของมันก็คือไอ้ตัวลบ1เนี่ยมันก็มาจากการที่ตัวสุดท้ายมันหาร6ลงตัวแต่เราไม่เอานั่นเองนะครับนี่ไม่เอาตัวท้าย จบนะครับดังนั้นข้อนี้นำเสนอ2วิธีนะครับวิธีในการใช้ลำดับอนุกรมกับอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้เทคนิคนะซึ่งเทคนิคอ่ะถ้าพี่แนะนำนะให้น้องทำวิธีเต็มให้เป็นก่อนนะครับเพราะถ้าน้องทำวิธีเต็มเป็นเดี๋ยวมันก็จะมีบางส่วนที่มันจะไปฝึกในส่วนของเทคนิคได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเทคนิคอ่ะในมุมมองของพี่คือเงื่อนไขมันค่อนข้างเยอะนะครับเงื่อนไขมันเยอะมากเลยนะครับถ้าสมมุติน้องดูเนี่ยคือมันมีคำว่าระหว่างมีคำว่าตั้งแต่ตัวแรกหารลงตัวตัวท้ายหารลงตัวเนี่ยซึ่งอันนั้นเดี๋ยวพี่ก็จะแยกไป episode 1แล้วกันนะอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับไป
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เย้ย Subscribe เย้ย Subscribe เย้ยถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามเพจขอโจทย์จารย์เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ และเทคนิคต่างๆ ที่อาจารย์บอลจะเอามาฝากในอนาคตด้วยครับ